วันนี้นะคะพามาชมตัวตู้คอนเทนเนอร์สำนักงานรุ่นมาตรฐานของทางไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ปค่ะ ตัวนี้นะคะทำจากตู้คอนเทนเนอร์ขนาด ยี่สิบ ฟุตเกรดส่งออกไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เราจะคัดเกรด A ให้กับลูกค้าทุกใบนะคะ สเปคตัวนี้ค่ะ ประตูนะคะทำจากผนังตู้คอนเทนเนอร์เดิมนะคะ ตัดเจาะไซส์ แปดสิบคูณสองเมตรนะคะ หน้าต่างนะคะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนคู่นะคะ สองบานด้วยกัน รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นแบบมาตรฐานที่ทางไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ปนะคะ จัดทำให้กับทางลูกค้ามามากกว่า หนึ่งพัน ใบแล้วค่ะ ในส่วนของใบนี้นะคะ เข้ามาภายในนะคะ ตัวพื้นนะคะจะปูด้วยกระเบื้องยางสีเทาตัดขอบดำด้วยบัวดำนะคะ ในส่วนของผนังและฝ้าเพดานนะคะ จะกุฉนวนกันความร้อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระบบไฟฟ้าแสงสว่างแบบมาตรฐานนะคะ หนึ่งสวิตช์ หนึ่งปลั๊กนะคะ แล้วก็ สอง นีออนด้วยกันค่ะ ตัวปลั๊กนะคะจะเป็นแบบ สอง ช่องเสียบนะคะ ลูกค้าสามารถ add เพิ่มได้ค่ะ มีพัดลมดูดอากาศ หนึ่ง ตัวนะคะ ระบบไฟฟ้าแล้วก็แอร์ในตัว หนึ่ง ตัวด้วยกันนะคะ ใครสนใจตู้แบบนี้นะคะ ก็สามารถทักมาที่ไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ปได้เลยค่ะ นอกจากแบบฟังก์ชันที่เราโชว์ให้เห็นแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบ floor plan ต่างๆ ได้ตามแต่ใจต้องการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายประตู การเคลื่อนย้ายหน้าต่างนะคะ การเคลื่อนย้ายแอร์ หรือติดตั้งระบบไฟแบบต่างๆ เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทำได้เลย ประโยชน์ของประตูแบบนี้นะคะ ก็คือด้านนอกนะคะ เราจะเห็นว่ายังดูเป็นแบบมีความแข็งแรง เพราะว่าทำจากเหล็กแท้นะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ก็คือยังจะแบบปิดสนิท เนื่องจากเราตัดจากขอบประตูตู้นะคะ มาแปะตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ดีไซน์ขึ้นมาใหม่ ตัวหน้าต่างนะคะ จะเป็นไซส์ หนึ่ง เมตรคูณหนึ่ง เมตรค่ะ เป็นหน้าต่างบานเลื่อนกระจกคู่นะคะ สามารถเลื่อนได้ทั้งซ้ายและขวานะคะ เป็นเกรดพรีเมียมที่สั่งตัดพิเศษด้วยกันนะคะ ตัวพื้นนะคะ ใต้พื้นกระเบื้องยางนะคะ เราจะมีการปูสมาร์ทบอร์ด สิบหก มิลค่ะ แล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยาง ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกสีได้เองนะคะ ในส่วนของบัวดำนะคะ อันนี้นอกจากเป็นรุ่นมาตรฐานแบบนี้แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกบัวแบบพิเศษได้นะคะ จะมีลายไม้สีขาวหรือเป็นแบบไม้แข็งเหมือนบ้านเลย ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ทุกอย่างนะคะ ทั้งภายในและภายนอก ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกดีไซน์เลือกวัสดุได้ด้วยตัวเองค่ะ รุ่นนี้นะคะ ก็คือเวลาเข้ามาปุ๊บเปิดสวิตช์ไฟบริเวณนี้ เปิดพัดลมดูดอากาศบริเวณนี้นะคะ หน้างานนะคะ ไปเสียบปลั๊กเข้า power plug ของตู้นะคะ ก็สามารถใช้งานได้เลย ตัวท่อเดินสายไฟของเรานะคะ ใช้ท่อเกรดพรีเมียมค่ะ อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชิ้นภายในห้องนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานมก.แล้วก็ใช้แบรนด์ดังทุกชิ้นเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ แบบนี้นะคะ ก็สามารถทักทายเรามาได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่าแต่ว่าทักมาปรึกษากันก่อน ตัวฟลูออเรสเซนต์ของเรานะคะ เราใช้เป็นหลอด แอล อี ดี แบบประหยัดพลังงานขั้นสุดนะคะ ตัวแอร์นะคะ จะเป็นแอร์หนึ่ง หมื่นสองพัน พี ที ยู ที่ประหยัดพลังงานเช่นเดียวกัน ตัวพัดลมดูดอากาศก็เช่นเดียวกันค่ะ เป็นมือหนึ่งรับประกัน สาม ปีจากโรงงานเลยค่ะ ตัวเบรกเกอร์นะคะ เราจะแยกระหว่างเบรกเกอร์ไฟกับเบรกเกอร์แอร์ออกจากกันเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ยืดอายุการใช้งานค่ะ ตัวนี้มีการรับประกัน สาม ปีนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชิ้นนะคะ รับประกันตรงจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์มือหนึ่งก็สามารถเคลมเข้ากับบริษัทแอร์ได้โดยตรงเลยนะคะ ใครสนใจสั่งตู้กับทางเรานะคะ หรือเข้ามาปรึกษาก็สามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด สาม หรือแอดไลน์มาที่ แอท ไทยคอนเทนเนอร์ ได้เลยค่ะ